ครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานเป็นงาน เขาผมว่าคิดว่าน่าจะเป็น ลูกแก้วควอตซ์นะฮะ น่าหรือว่าลูกอมที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อนะครับ ที่วัดใดสักวัดหนึ่งลูกค้าไม่ได้บอกนะฮะแต่เขาเอามาเลี่ยม ใส่เป็นสแลกจริงๆเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะทำเป็นเส้นเกลียว แล้วก็ เชื่อมเชื่อมกันที่ข้างล่างแล้วก็รัดขึ้นมาเหมือนลูกนิมิตนะฮะ เขาจะเรียกวันสแลกสแลกแต่อันนี้ทำเป็นขัดมันเงา ก็จะเป็น มุมมองของชิ้นงานอีกมิติหนึ่งนะครับ ก็เรียบง่ายดี ดูดูหนาขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ส่วนตัวข้างตัวลูกอมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นหินควอตซ์นะฮะไม่ใช่ลูกอมเหมือนแบบ ที่พระเขา ผสมผสมเป็นชานหมากอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะ น่าจะเป็นควอตซ์แต่ไม่ได้ขัดเงามันก็เลยดูด้านๆส่วนตัวเนื้อทองนี่เป็นทองที่เลี่ยมพระเลยครับเก้าหกห้าเลยครับน้องน่าจะนิ่ม สังเกตว่ามันจะเข้ารูปพระลูกลูกอมนะฮะแทบจะไม่มีช่องว่างเลย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นงานอีกแบบหนึ่ง เพราะส่วนมากจะทำเป็นเส้นเกลียวเชือกน่าจะดู แปลกตาดีครับ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคท่านใดสนใจดูภาพนิ่งภาพในภาพเพิ่มเติมงานจิวเวลรี่งานพระนะ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะส่วน ไลน์ แอดเนี่ย เชิญก็มีให้กดคลิกด้านล่างเช่นกันนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนคลิปนะฮะ แล้วก็ภาพนิ่งของมุมมองของงานนี้ก็จะมีอยู่หลังคลิปนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
Motion Elements. Motion Elements.